สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาพบกับไอมิ ในช่องไอมิจังนะคะ ก็ส้มเอ่อเปลี่ยนชื่อช่องแล้วก็เปลี่ยนแนวคลิปนิดหน่อย จากที่ตอนแรกส้มอ่านแบบพวก The Sims ใช่ไหม แต่ตอนนี้ส้มก็ยังเล่นอยู่นะคะวันนี้ก็จะมารีวิวกิจกรรมของ Free Fire นะคะ โอเค อันนี้เป็นชุดใหม่นะคะ เป็นชุดโมโคนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ทักเฟซส้มมาเติมได้เลยนะคะ จะแปะโปรโมชั่นเมลพาร์ทแล้วก็ ยู ไอ ดี ไว้หน้าจอเลยนะคะ ชุดก็จะเป็นประมาณนี้เลยจากที่ส้มดูมันก็สวยนะคะ ถ้าแบบใส่แยกอะไรอย่างนี้ ถ้าใส่เต็มตัวนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ นี่สำหรับน้องเป็ดนะคะ ใครยังไม่เติม วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ มันหมดวันที่ ยี่สิบเก้า สำหรับหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของกิจกรรมร้านค้าโมโคนั่นเองนะคะ ก็จะมีชุดผู้ชายด้วยกันประมาณสี่ชุด ผู้หญิงสองชุดนะคะ ส่วนตรงนี้ส้มเลือกเป็นชุดใหม่เลย นี่นะคะ ส้มมองว่ามันสวยจริงๆนะคะ ส่วนรางวัลพิเศษนะคะ จะเป็นหัวเจ้าชายกบ แล้วก็มีตัวอีโว ตัวปืน ตัวเพชรนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าลิงน้อย ส่วนนี้ส้มเลือกเจ้าชายกบนะคะ แล้วก็ชุดใหม่เลย โอเค เราก็จะเริ่มสุ่มจากเก้าเพชรกันนะคะ จะได้ไหมนะ อ่า เกลือนะคะ ก็ตามสเต็ปเดิมของ Free Fire ทุกตู้ส้มจะแบบหมดทุกตู้นะคะ เพราะมันจะเป็น มันจะล็อกอะเออมันจะส่วนน้อยมากเลยนะคะ ที่จะแบบเก้าเพชรออก เอ่อ โอเค สามเก้าเก้านะคะ อ่า ได้เจ้าชายกบมา ก็รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้แพงอะไรมาก นี่ ก็เปิดแล้วก็ใส่ไปเลย ส่วนตรงนี้ส้มก็จะเลือกกางเกงรองเท้าแล้วก็ผมหน้าตาออกนะคะ ใส่แค่แบบส่วนของเสื้อของมันเลย นี่
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ